นายทยากรขวายโยธา ชั้นม.5/10 เลขที่ 18 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องจำนวนเชิงซ้อนหรือ complex numbers จำนวนเชิงซ้อนนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากความพยายามของนักคณิตศาสตร์ ในการแก้สมการ x กำลังสองบวก1เท่ากับ 0 ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถหาจำนวนจริงใด ๆ ที่แทนใน x แล้วทำให้สมการเป็นจริง นักวิทยาศาสตร์จึงสร้างบทนิยามนะครับจำนวนเชิงซ้อนคือจำนวนซึ่งเขียนในรูปของคู่อันดับ a b เมื่อ a b เป็นจำนวนจริงใด ๆ มีการเท่ากันการบวกและการคูณของจำนวนเชิงซ้อนดังนี้ เมื่อ ab และ cd เป็นจำนวนเชิงซ้อน 2 จำนวน 1. การเท่ากัน ab เท่ากับ cd ก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ c และ b เท่ากับ d ก็คือ a ต้องตรงกับตัวแรกของวงเล็บหนึ่งอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ c และ b ต้องตรงกับตัวหลังของวงเล็บที่สองคือ d 2. การบวก การบวกก็คือ ab บวก cd เท่ากับ a บวก c และ b บวก d การคูณ a ab วงเล็บ ab วงเล็บ cd เท่ากับ a คูณ c ลบ b คูณ d และ a คูณ d บวก b คูณ c ระบบจำนวนขึ้นมาใหม่ เรียกว่าระบบจำนวนเชิงซ้อน จำนวนเชิงซ้อน ab เมื่อ b เท่ากับ 0 คือจำนวนจริง a จำนวนเชิงซ้อน ab เมื่อ b ไม่เท่ากับ 0 เรียกว่าจำนวนจินตภาพ จำนวนเชิงซ้อน 0 กับ b เมื่อ b ไม่เท่ากับ 0 เรียกว่าจำนวนจินตภาพแท้ พิจารณาผลคูณของจำนวนจินตภาพแท้ 2 จำนวน 0 กับ b และ 0 กับ d จะได้ 0 กับ b และ 0 กับคูณ 0 กับ d เท่ากับวงเล็บ 0 วงเล็บ 0 ลบ b คูณ d กับ 0 d บวก b คูณ 0 เท่ากับวงเล็บลบ b คูณ d กับ 0 เท่ากับลบ bd จะเห็นได้ว่าผลคูณของจำนวนจินตภาพแท้ 2 จำนวนได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนจริงเสมอ และถ้าแทนจำนวนเชิงซ้อน 0 1 ด้วย i จะได้ i กำลังสองเท่ากับ 0 1 วงเล็บ 0 1 วงเล็บ 0 1 เท่ากับ วงเล็บลบ1กับ0เท่ากับลบ1พิจารณาจะเห็นค่า i ยกกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก จะมีค่าที่แตกต่างกันเพียง 4 ค่า คือ i ลบ1ลบ i และ 1 ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับค่า n ดังนั้นการหาค่า i ยกกำลัง n สามารถหาได้โดยการหาร n ด้วย 4 แล้วดูเศษการหารดังนี้ i ยกกำลัง n จะเท่ากับ i ยกกำลัง 1 เท่ากับ i i ยกกำลัง 2 เท่ากับลบ1 i ยกกำลัง 3 เท่ากับลบ i i ยกกำลัง 0 เท่ากับ i ยกกำลัง 4 เท่ากับ 1 บทนิยามสำหรับจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับ ab เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงจะได้ ab เท่ากับ a บวก bi เรียก a ว่าส่วนจริง real part ของ z และเขียนแทนด้วย re วงเล็บ z เรียก b ว่าส่วนจินตภาพ หรือ imaginary part ของ z และเขียนแทนด้วย im z ผมจะเรียกว่า re z กับ im z แล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นเอกลักษณ์และ inverse การบวก เนื่องจาก a และ b บวก 0 กับ 0 เท่ากับ ab เท่ากับ 0 กับ 0 บวก ab ดังนั้นเอกลักษณ์การบวกคือเท่ากับ 0 0 จะเห็นว่าลบ a ลบ b บวก a กับ b เท่ากับ 0 0 เท่ากับ ab บวกลบ a ลบ b ดังนั้น inverse การบวกของ ab คือลบ a ลบ b หรือ inverse การบวกของ a บวก bi คือลบ a ลบ bi เอกลักษณ์และ inverse ของการคูณนะครับ เอกลักษณ์การคูณในระบบจำนวนเชิงซ้อนคือ 1 กับ 0 inverse การคูณของ z ยกกำลังลบ 1 ของ a และ b คือ a วงเล็บ a ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองและลบ b ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองวงเล็บปิด หรือ inverse การคูณ z ยกกำลังลบ 1 ของ a บวก bi คือ a ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองลบด้วย b ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสอง i ต่อมาเป็นการลบจำนวนเชิงซ้อนนะครับ บทนิยามคือ a b ลบ c d เท่ากับ a และ b บวกบวกด้วยลบ c ลบ d ต่อมาจะเป็นการหารจำนวนเชิงซ้อนนะครับ บทนิยาม a และ b หารด้วย c และ d เท่ากับ ab วงเล็บ c ส่วน c กำลังสองบวก d กำลังสองและลบ d ส่วน c กำลังสองบวก d กำลังสองวงเล็บปิด เมื่อ cd ไม่เท่ากับ 0 0 สังยุคของจำนวนเชิงซ้อน บทนิยาม สังยุค conjugate ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi คือจำนวนเชิงซ้อน a ลบ bi เขียนแทนสังยุคของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi ด้วย a บวก bi มีขีดด้านบน จากบทนิยามจะได้ a บวก bi เท่ากับ a ลบ bi พิจารณาผลคูณของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi กับสังยุคของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi จะได้วงเล็บ a บวก bi วงเล็บปิด วงเล็บ a ลบ bi วงเล็บปิด เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ abi บวก abi เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองจะได้ว่าผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนใดกับสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนั้นเป็นจำนวนจริง ต่อมาเป็นกราฟ หัวข้อของกราฟของจำนวนเชิงซ้อน ระนาบเชิงซ้อนคือระนาบในระบบแกนมุมฉาก อันประกอบไปด้วยแกนนอนเรียกว่าแกนจริง และแกนตั้งเรียกว่าแกนจินตภาพ เช่น จำนวนเชิงซ้อน2บวก 3i แทนได้ด้วยจุด 2 กับ 3 หรือแทนได้ด้วยเวกเตอร์ที่มีจุด 0 0 เป็นจุดเริ่มต้น และมีจุด 2 3 เป็นจุดสิ้นสุด ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน บทนิยาม ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi แทนด้วยสัญลักษณ์ absolute a บวก bi โดยที่ absolute a บวก bi เท่ากับ root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งคือระยะทางจากจุดกำเนิดถึง a บวก bi นั่นเอง ตัวอย่างของค่าสัมบูรณ์ของ3บวก 2i คือ absolute 3บวก 2i เท่ากับ root 3กำลังสองบวก2กำลังสองเท่ากับ root 13 ค่าสัมบูรณ์ของ 3i คือ absolute 3i เท่ากับ root 0กำลังสองบวก3กำลังสองเท่ากับ 3 มันเป็นการเอา root ไปตัดกำลังสองก็ได้ 3 ค่าสัมบูรณ์ของลบ4คือ absolute ลบ4เท่ากับ root ลบ4กำลังสองบวก0กำลังสองเท่ากับ4
ทฤษฎีบท ให้ z และ z1 และ z2 เป็นจำนวนเชิงซ้อนจะได้ 1 absolute z ยกกำลังสองเท่ากับ z คูณกับ z 2 absolute z เท่ากับ absolute ลบ z 3 absolute z เท่ากับ absolute z 4 absolute z 1คูณ z 2เท่ากับ absolute z 1 absolute คูณ absolute z 2 absolute 5 absolute z ลบ1เท่ากับ absolute z ลบ1เอาไว้ข้างนอกที่มันเอาไว้ข้างนอก 6 absolute z 1ส่วน z 2เท่ากับ absolute z 1ส่วน z 2 7 absolute z 1บวก z 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute z 1บวก z 2 8 absolute z 1ลบ z 2มากกว่าหรือเท่ากับ absolute z 1ลบ z absolute z 2
ต่อมาเป็นจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้ว ถ้า z เท่ากับ a บวก bi เป็นจำนวนเชิงซ้อนเราสามารถเขียนแทน z ด้วยเวกเตอร์บนระนาบเชิงซ้อนได้ การคูณและการหารจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้ว ทฤษฎีบทให้ z กับ z1 และ z2 เป็นจำนวนเชิงซ้อนโดยที่ z เท่ากับ r วงเล็บ cos ซีตาบวก i sin ซีตาวงเล็บ z 1เท่ากับ r 1วงเล็บ cos ซีตา1บวก i sin ซีตา1วงเล็บ z 2เท่ากับ r 2วงเล็บ cos ซีตา2บวก i sin ซีตา2จะได้ 1 z 1 z 2เท่ากับ r 1 r 2วงเล็บ cos วงเล็บซีตา1บวกซีตา2วงเล็บปิดบวก i sin วงเล็บซีตา1บวกซีตา2วงเล็บปิด 2 z 1ส่วน z 2เท่ากับ r 1ส่วน r 2ก็จะเป็น cos วงเล็บซีตา1ลบซีตา2บวกด้วย i sin วงเล็บซีตา1ลบซีตา2เมื่อ z 2ไม่เท่ากับ0 z ยกกำลังลบ1เท่ากับ1ส่วน z เท่ากับ1ส่วน r วงเล็บ cos ซีตาลบ i sin ซีตา4 z ยกกำลัง n เท่ากับ r ยกกำลัง n วงเล็บ cos n คูณกับซีตาบวก i sin n คูณกับซีตา ต่อมาเป็นการหารากที่ n ของจำนวน บทนิยามให้ x และ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนและ n เป็นจำนวนเต็มบวก x เป็นรากที่ n ของ z ก็ต่อเมื่อ x กำลัง n เท่ากับ z ทฤษฎีบทของเดอมอยฟร์ ถ้า z เท่ากับ r วงเล็บ cos ซีตาบวก i sin ซีตาแล้วรากที่ n ของ z มีทั้งหมด n รากที่แตกต่างกันคือ x เท่ากับ zk เท่ากับ n root r วงเล็บ cos วงเล็บซีตาบวก 2k พายส่วน n บวก i sin วงเล็บซีตาบวก 2k พายส่วน n นี่คือสูตรเรเดียน ต่อมา x เท่ากับ zk เท่ากับ n root r วงเล็บ cos ซีตาบวก k คูณ 360 องศา ส่วน n วงเล็บปิดบวก i sin วงเล็บซีตาบวก k คูณ 360 องศาส่วน n นี่คือสูตรองศา เมื่อ k มีสมาชิกเป็น 0 1 2 จนไปถึง n ลบ 1 ต่อมารากที่ 2 ของจำนวนเชิงซ้อนโดยใช้สูตร เมื่อ r เท่ากับ absolute z เท่ากับ root a กำลังสองบวก b กำลังสอง และให้ zk เป็นรากที่ 2 ของ z จะได้ zk เท่ากับบวกลบ root เอ้ย บวกลบวงเล็บ root r บวก a ส่วน 2 บวกด้วย root r ลบ a ส่วน 2 i วงเล็บเมื่อ b มีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวก และ zk เท่ากับบวกลบวงเล็บ root r บวก a ส่วน 2 ลบด้วย root r ลบ a ส่วน 2 i วงเล็บเมื่อ b มีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มลบ กราฟค่าสัมบูรณ์ อสมการของจำนวนเชิงซ้อน ถ้า a บวก bi เป็นจำนวนเชิงซ้อน และ r เป็นจำนวนจริงบวกแล้ว z มีสมาชิกเป็น c absolute z ลบวงเล็บ a บวก bi absolute น้อยกว่าเท่ากับ r คือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบเชิงซ้อน
มาเป็นทฤษฎีเศษเหลือ ทฤษฎีบท ทฤษฎี ทฤษฎีบทเศษเหลือ remainder theorem เมื่อ f(x) เท่ากับ an x กำลัง n บวก an ลบ1 x กำลัง n ลบ1บวก an ลบ2 x กำลัง n ลบ2บวกไปต่อต่อไปเรื่อยๆ จนถึง a 1 x บวก a 0โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวก a n และ a n ลบ1 a n ลบ2จนไปถึง a 1และ a 0เป็นจำนวนจริง ซึ่ง a n จะไม่เท่ากับ 0 ถ้าหารพหุนาม f(x) ด้วยพหุนาม x ลบ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวใดๆ แล้วเศษจะเท่ากับ fc ต่อมาเป็นทฤษฎีตัวประกอบ ทฤษฎีบทตัวประกอบ หรือ factor theorem เมื่อ f(x) เท่ากับ an x กำลัง n บวก an ลบ1 x กำลัง n ลบ1บวก an ลบ2 x กำลัง n ลบ2บวกไปเรื่อยๆ จนถึง a 1 x บวก a 0โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวก an และ an ลบ1และ an ลบ2ไปเรื่อยๆ จนถึง a 1และ a 0เป็นจำนวนจริงซึ่ง an จะไม่เท่ากับ 0 ถ้าหารพหุนาม f(x) นี้จะมี x ลบ c เป็นตัวประกอบก็ต่อเมื่อ fc เท่ากับ 0 นั่นเองครับ ต่อมาเป็นวิธีการหารสังเคราะห์ เมื่อพหุนามตัวหารอยู่ในรูป x ลบ a ข้อตกลงก่อนนะครับ ถ้าให้ px เป็นพหุนามตัวตั้ง hx เท่ากับ x ลบ a เป็นพหุนามตัวหาร ขั้นตอนการหารจะเริ่มจากการใช้ค่าคงตัวของ a เป็นตัวหารสัมประสิทธิ์ทุกตัวของพหุนามตัวตั้งที่ได้จากการเรียงลำดับดีกรีแล้ว ดังขั้นตอนต่อไปนี้ โจทย์กำหนดคือกำหนดให้พหุนาม x กำลัง4ลบ2 x กำลัง3ลบ13 x กำลัง2บวก14 x บวก24จงหาพหุนามผลลัพธ์จากการหารด้วยพหุนาม x บวก3วิธีทำก็จะเอาจาก x บวก3เราจะเปลี่ยนเป็นเราจะพลิกด้านมันเป็น x ลบ3ก็คือเอาลบ3ไปหาร <coughs> เลขตัวข้างหน้าของ เลขตัวข้างหน้าของตัวแปรก็คือ x กำลัง 4 มันไม่มีตัวข้างหน้าก็จะเป็น 1 แล้วก็ลบ2ลบ13บวก14บวก24จนหารกันมาได้จะได้ผลหารคือ qx เท่ากับ x กำลัง 3ลบ 5x กำลัง 2บวก 2x บวก 8 และเศษเหลือคือ 0 จึงได้ x บวก 3 เป็นตัวประกอบ 1 ของ x กำลัง 4ลบ 2x กำลัง 3ลบ 13x กำลัง 2บวก 14x บวก 24 ต่อมาเป็นทฤษฎีบทตัวประกอบจำนวนตรรกยะ ทฤษฎีบทตัวประกอบจำนวนตรรกยะกำหนดสมการพหุนาม a n คูณ x กำลัง n บวก a n ลบ 1 x กำลัง n ลบ 1บวก a n ลบ 2 x กำลัง n ลบ 2บวกไปเรื่อยๆจน a 1 x บวก a 0เท่ากับ 0 โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวกและ a n และ a n ลบ 1แล้วก็ a n ลบ 2 a n ลบ 3ไปเรื่อยๆจน a n a 2และ a 0เป็นจำนวนเต็มซึ่ง a n จะไม่เท่ากับ 0 ถ้าจำนวนตรรกยะ b ส่วน c เป็นคำตอบของสมการพหุนามโดยที่หรมของ b และ c เท่ากับ 1 แล้ว c เป็นตัวประกอบของ an และ b เป็นตัวประกอบของ a 0ทฤษฎีบทถ้าสมการพหุนามกำลัง n เมื่อ a n x กำลัง n บวก a n ลบ 1 x กำลัง n ลบ 1บวก a n ลบ 2 x กำลัง n ลบ 2บวกไปเรื่อยๆจน a 1 x บวก a 0เท่ากับ 0 โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวก a n และ a n ลบ 1 a n ลบ 2ไปเรื่อยๆจน a 1และ a 0เป็นจำนวนจริงซึ่ง a n จะไม่เท่ากับ 0มี a บวก bi เป็นคำตอบของสมการแล้ว a ลบ bi จะเป็นคำตอบของสมการด้วยเมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงโดยที่ b จะไม่เท่ากับ 0เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทฤษฎีของจำนวนเชิงซ้อนและมีโจทย์นิดหน่อยสำหรับวันนี้ผมก็คาดหวังว่าเพื่อนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยฉะนั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ